ตุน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  มีคนดูแล้วมีคนดูแล้วอ่ะ มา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 รีบมานะฮะรีบมากันเข้ามานะฮะใครจะเม้นหนึ่งเม้นสองเขาว่ากันไปฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับรีวิว ริวเกมเมอร์นะฮะตอนนี้ขอสวัสดีชาวเอาวีเรียมออเวอร์นะฮะอ่าสวัสดีนะครับวันนี้นะฮะจะพามาดูนะฮะฮีโร่อีกสาย สาย Assassin อีกหนึ่งตัวนะฮะที่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับก็ชื่อว่า Mora หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มันอ่านว่า Mora นะฮะเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่าฮีโร่ตัวนี้จะเป็นยังไงอ่าสวัสดีน้องๆที่กำลังเข้ามานะครับใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะกดไลค์กันด้วยครับ นี่ เฟี้ยวฟ้าครับอ่า ว่ากันไปฮะเข้ามาแล้วเห็นตัวนี้แล้วเห็นบางคนไปดูรีวิวช่องอื่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะเรามาจะดูอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของผมเองนั่นแหละฮะว่าในรูปแบบของตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นสาย Assassin ที่มีความว่องไวมากๆแล้วก็เห็นว่า skill นี้อย่างโกงอ่ะเออนะฮะโกงมากๆเลยเห็นน้องๆหลายๆคนทำการรีวิวไปแล้วแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะอืมเจ๋งดีนะครับเดี๋ยวลองมาเล่นดูใช่ไหมลองมาเล่นดูนะครับสวัสดีครับผมน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะก็วันนี้ก็มีข่าวร้ายเล็กน้อยนะครับคือจริงๆ เออปู่ของพี่ก็เสียนะฮะแต่ก็ปลีกตัวมานิดหนึ่งนะฮะมามารีวิวให้น้องๆได้ดูกันเห็นน้องๆรอคอยมากๆเลยนะครับก็ยังไงเรามาดูพร้อมๆกันเลยละกันสำหรับตัวนี้นะฮะสาย Assassin ตัว Mora ครับเป็น <laughs> ว่าที่สามี <laughs> ว่าที่สามี Ari <laughs> นะครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วเราไปดูด้วยกันนะจ๊ะไป อ่ามาดูด้วยกันนะครับ เฟี้ยวฟ้าวมากๆครับตัวนี้ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้น่าจะ เป็นตัวที่น้องๆอาจจะชอบกันนะครับส่วนพี่พี่ยังไม่เคยเล่นเลยตัวเนี้ย เล่นยังไงพี่ยังไม่รู้เลยนะฮะเออเดี๋ยวลองมาลองลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าตัวนี้มันจะเล่นกันยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ <laughs> ว่าที่สามี Ari นั่นเองนะครับผมก็เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างแบบเกรียนนะฮะเห็นบอกว่าเกรียนมากเลย skin มันเกรียนนะครับเหมือน skin ที่หนึ่งมันเกรียนมันอะไรก็ไม่รู้นะฮะลองมาดูก่อนพี่ก็ยังไม่รู้เลยพี่ยังไม่ได้ดูตัวนี้เลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เห็นเขาบอกว่ามันเกรียนมากๆเลยนะครับอ่ะลองมาดูกันฮะ ปึ๊บ skill หนึ่งกวนตีนมากน้องไอซ์บอกใช่ไหมเห็นเขารีวิวกันแล้วเราก็เออเราไม่รีวิวนะฮะจริงๆวันนี้พี่ไม่ไม่ไม่ว่าจะแสดง ไม่ไม่ไม่จะ stream สดแล้วล่ะพอดีว่าปู่พี่เสียนะครับแต่บังเอิญว่าเออปลีกตัวมารีวิวแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนจะไปช่วยงานเขาต่อนะฮะก็เห็นว่า ulti เนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดู skill ที่หนึ่งก่อนละกันนะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะเป็น skill ที่ถือว่าค่อนข้างเกรียนเห็นเขาบอกว่าถ้ากด skill ที่หนึ่งไปปุ๊บอ่ามันจะมีทรายด้านบนใช่ไหมฮะเออทรายที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะมีช่วงระยะเวลาของมันนะครับแล้วมันก็จะหายไปนั่นเองถ้าเราไม่กด skill อีกหนึ่งตัวนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่า เหมือนกับว่ามันหายไปเองอ่ะคือมันเป็นเหมือนกับการ warp ไป warp มาประมาณนี้เห็นเขาพูดกันใช่ไหมอ่ะลองดูนะ หนึ่ง อ่าหนึ่งไปแล้วสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้ากดอีกหนึ่งครั้งมันจะกลับมาตัว skill ครั้งที่หนึ่งที่เราเคยกดไปนะครับก็ถือว่าเกรียนนะมันเหมือนกับว่ามันสามารถแบบหลบหลีกฮีโร่ที่อยู่ไกลๆได้เหมือนเราเข้าไปเกรียนฮีโร่อีกฝั่งตรงข้ามที่อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยลองดูนะปึ๊บ ปึ๊บอ่ะปึ๊บปั๊บอะไรก็ไปกดอีกหนึ่งครั้งครับอ่ากลับมาแล้วเออมันก็มีความเท่ของมันนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเหมือนเหมือนกับว่าเรา warp ไปหามันแล้วรีบฟันรีบฆ่ามันรีบใช้ ulti อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็กดมาจนก่อนที่มันจะเหมือนกับว่าหมด cooldown อะไรของมันนะฮะให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับลองดูอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งสองอ่าเหมือนเราไปต่อสู้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมาบ้านอ่ากลับมาแล้ว warp มา เออนะฮะเป็นนินจาที่ค่อนข้าง หนีไว มากๆเออโคตรหนีไวครับหนีไวจริงๆพี่ก็รู้สึกว่าโอเคนะส่วน skill ที่สองนะครับอ่า skill ที่สองเป็นการเหมือนปล่อยวงกลมวงเวทวงทรายวงอะไรไม่รู้นะฮะสร้างความเสียหายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในบริเวณว่างในรัศมีวงกลมนะครับลองมาดูอีกหนึ่งรอบฮะก็ประมาณนี้นะ ก็จะหมุนประมาณสามรอบสามรอบกว่าๆประมาณนี้นะครับสามรอบกว่าๆนะครับส่วน ulti เองนะครับ ulti พี่ครับทำไม ulti มันมี สี่เหลี่ยมๆ <laughs> เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมๆเหรอเขาเรียกว่าอะไรมันมันกากบาททำไมมันใช้ไม่ได้พี่ดูดิทำไมมันใช้ไม่ได้การที่ใช้ ulti ได้นะครับก็คือการที่เราจะต้องโจมตีด้วยการโจมตีธรรมดาครับถึงจะสามารถใช้ ulti ได้นั่นเองนี่ ulti มันคือการแยกร่างนะครับฟันค่อนข้างว่องไวและรวดเร็วมากๆเลยนะครับเอาลองดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ขออนุญาตให้มึงหยุดแป๊บหนึ่งแป๊บโอเค หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตายแล้วอ่ะ <laughs> มึงตายแล้วอ่ะเออเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ปึ๊บอ่านี่คือ skill ที่หนึ่งนะครับกดอีกหนึ่งครั้งกลับมาบ้านตัวเองเกรียนมาก นะฮะส่วน skill ที่สองครับเป็นเหมือนการเหมือนวงเวทวงทรายวงอะไรสักอย่างนะฮะก็จะสร้างความเสียหายในรัศมีวงกลมที่ที่เรากดไปนะครับส่วน ulti คือเราจะต้องใช้ เอ่อโจมตีธรรมดานะครับ เข้าทำการโจมตีถึง สี่ ครั้ง ถึงจะสามารถกด ulti ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองลองให้ฮีโร่มาก่อนแล้วพี่จะกดให้ดูนะฮะ เออมาสิครับมาสิ ไอ้นี่ไม่มาสักทีอ่าปิดครับระบบ auto นะฮะอ่ะลองดูนะครับ ลองกด skill ธรรมดาโจมตีธรรมดาก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่พอกดสี่ปุ๊บมันจะขึ้นข้างล่างเห็นแถบข้างล่างขาวๆไหมฮะเราสามารถกด ulti ได้เลยทันทีนะครับถือว่าตัวนี้มันมีความเสี่ยงเหมือนกันด้วยความที่ว่ามันเป็นสาย assassin นะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างบางมากๆแต่การโจมตีมันก็เร็วเหมือนกันนะพี่ว่าตัวตัวจริงๆมันก็ความเร็วมันก็ค่อนข้างได้เปรียบแหละเหมือนกับว่าเราใช้อย่างเงี้ยอ่ะสมมตินะ ปึ๊บมาปึ๊บมาใช้หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บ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  ulti ครับปึ๊บกลับบ้านฟิงเอเฮ้ยกดกดไม่ทัน <laughs> กด ulti ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ เออ เราต้องใช้ <laughs> เราต้องพยายามแบบจับจังหวะดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองทำใหม่ดูนะครับ เพราะว่า มันก็ยังค่อนข้างงงตัวเนี้ยอ่ะปึ๊บหนึ่งสองอ่ะตีหนึ่งสองสามสี่ว่ากันไปกด ulti ปุ๊บค่อยกดกลับบ้านเฟียฟับเออ เออนะครับก็ลองดูลองดูนะสนุกดูนะตัวนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะพี่ว่ามันสนุกดีนะครับก็ลองเล่นดูนะครับน้องๆคนที่เล่นเซิร์ฟ beta ได้ เออนะครับผม ปึ๊บปึ๊บร่างปลอมอยู่ตลอดไหมครับไม่ทราบมันก็มันเหมือนกับเป็นร่างโคลนนะครับโคลนนิ่งให้เราเห็นเฉยๆเอ้ยไอ้นี่แม่งไม่มาลืมไปว่ากดปิดอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องกดกลับก็ได้ไม่พี่อยากกลับไง <laughs> พี่ไม่จำเป็นต้องกดกลับก็ได้แต่พี่อยากกลับอ่ะเออนะเพราะว่าเพราะบางทีแบบเราเกลียนเขาไง กลับบ้านกันตัวเองกลับบ้านกันนะบ๊ายบายจุ๊บปุ๊บ <laughs> กลับมาแล้ว <laughs> ถ้ากรณีหนีเนี่ยเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องกลับเด็ดขาดคือแบบพอจะหนีเฮ้ยหนีซิไอ้หนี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 ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดอ่ะปล่อยให้มันวิ่งไปครับปล่อยให้มันให้มันหมดอ่าให้มันหมดนะครับไปถ้า ถ้าแบบเหมือนจะหนีสมมติอ่ะฮีโร่น้องเนยกำลังวิ่งมาครับฟึบ ฟึบเอ้ยกลับไปปุ๊บเออ <laughs> เนยมึงว่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงกลับมาให้กูคิวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะเออนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็สามารถเกรียนได้สมมติเราสมมติเราหายตัว อยู่ตรงกอหญ้าตรงนี้ใช่ไหมอ่ะสมมตินะ เราเราอยู่กอหญ้าเราหายตัวไปฟึบ ฟึบพวกมันเห็นเราพอดีเอาแล้วไงวะทำไงทำไงดีปุ๊บกลับมาที่กอหญ้ามันมองไม่เห็นเราแล้ว <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่เอามาทำดูนะฮะ เออนะครับก็ว่ากันไปลองเล่นดู <laughs> ลองเล่นดูคือแล้วแต่เราว่าจะเราจะทำยังไงนะครับส่วนพี่คิดว่าเออแบบนี้มันก็กวนตีนดีอะฟึบฟึบเอาแล้วไงเอาเอาปุ๊บปุ๊บกลับบ้านดีกว่าเอ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้สวัสดีสวัสดี <laughs> นะครับเออนะตัวนี้ก็เป็นสายเกียร์นะครับเรียกว่าสายเกียร์แล้วกันเออนะครับ ปั๊บ โอเค นะฮะลองดูลองดูนะครับส่วนไอเทมนะครับที่มาเพิ่มเติมก็มีไอเทมหลากหลายมากมายเลยเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวแล้วกันว่ามันมีไอเทมอะไรบ้างนะเพิ่มมาประมาณ ห้าหก ตัวนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีดูดเลือดแล้วก็ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีดูดเลือดแล้วก็ลด cooldown ด้วยแล้วก็รวมไปถึงสองอันนี้นะครับความเร็วโจมตีอัตรา critical แล้วก็ตัวนี้นะครับพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown นะครับผม ดูอีกทีนึงฮะ เอาความเกรียนความเกรียนของมันอีกหนึ่งรอบ ฟึบ ไปไหนตัวเอง ฟับ โจมตีสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ulti ยัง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  ulti ได้แล้ว เออ โอเค แล้วก็หนีกลับบ้านนะครับ อืม ไม่ประมาณนี้แล้วกัน ก็ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดูนะฮะ ส่วนตัวก็ตัวนี้มันแล้วแต่ trick เราจะเล่นยังไงนะครับ แล้วแต่ trick เลยว่าเราจะเล่นกันแบบไหนนะครับ ผัวน่า น่าจะเก่งกว่าเมียพี่ <laughs> ก็ลองเล่นดูนะครับ พี่ พี่ก็ไม่รู้หรอกมันเล่น มันเล่นสไตล์แบบไหน เพราะว่าเราต้องลองเล่นจริงๆอ่ะ มันยังไม่เปิดขายใช่ไหม เออ มันยังไม่เปิดขาย พี่ยังเล่นกับตัวฮีโร่ปกติไม่ได้ เรามาเล่นกับบอทเนี้ย มันยัง เรา เราก็เหมือนกับว่ายังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันจะเล่นดีขนาดไหนนะ นะครับ เหมือนเรามาเล่นกับตีบอทอย่างเงี้ย โอ้ยเก่งจังเลยพี่ ปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โห นู่นนี่นั่น กลับบ้านก่อนปึ๊บ อ่ะ มานี่ใช่ไหม พอ แต่พอเอาจริงมันอาจจะไม่เก่งอย่างที่เราคิดก็ได้ใช่ป่ะ เออ ใช่ไหมล่ะ นะครับ เพราะว่าด้วยศักยภาพของฮีโร่ที่เรามาหมด เรามาเล่นโหมดฝึกหัดเนี่ย มันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเราไปเจอกับฮีโร่จริงๆเหมือนที่เราเล่นอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ อืม ก็ลอง ลองให้มันเปิดขายก่อนละกัน แล้วก็เราจะลองมาเล่นดูนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ อืม โอเคนะจ๊ะ ไป ปึ๊บ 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 ก็ถือว่าค่อนข้างไว สไตล์ Ari แต่ Ari นี่แบบว่ามันจะฟึบอย่างเดียว ฟึบอย่างเดียว ตัวนี้กลับบ้าน ปิ้ง นี่ <laughs> นะครับ เห็นน้องๆถามว่าพี่ครับ แล้วเซิร์ฟ beta จะมีให้ลงทะเบียนอีกรอบไหมครับ พี่ว่าน่าจะมีครับ แต่น่าจะอีกประมาณสักสามเดือนนะครับ ก็ถ้ารอได้ก็รอกันเนาะนะครับ ใจเย็นๆแล้วกันสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับ เพราะว่าพี่บอกเลยว่าอะไรที่เป็นเป็นของดีๆนะครับผมมันจะเก่งมากๆเลย เออ มัน มันจะไอ้นี่มากๆเลยนะครับผม อืม นะฮะ ตืดตืดตืดมาดูกันต่อนะฮะ เดี๋ยวลองมาลองเล่นกันต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เฟี้ยวฟ้าว อ่า น้อง ไปกลับบ้าน เออ ทะลุมาได้ไงวะ โคตรไกลเลยนะ โอ้ แสดงว่ามัน มัน มันทะลุกำแพงได้นะครับ ลองดูอีกหนึ่งรอบ นี่ เฮ้ย อ่า ทะลุกำแพงได้ โอ้ ขนาด ขนาดกำแพงกว้างขนาดนี้ยัง ยังทะลุได้นะครับ ก็ถือว่าหนีได้สบายเลยอะครับ อืม หนีได้สบายเลย ปกติมันจะทะลุไม่ได้ไง เออ อันที่สองอะทะลุได้ อันที่หนึ่งอะทะลุไม่ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าก๊อปมาจากตัว แอล โอ เค ใช่ไหม พี่ แอล โอ เค พี่ยังไม่ค่อยได้ดูว่าฮีโร่มันมีอะไรบ้างครับ ก็ลองดูอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ นะฮะ ตืบตืบ ลองดูอีกหนึ่งรอบ แต่ตัวนี้เสียดายอย่างเดียวฮะ ข้อเสียของมันอย่างเดียวคือมันใช้มานานะ อืม พี่ว่าเป็น assassin ที่ใช้มานา ที่มีความเสียดายนิดหน่อย เออ นะครับ มีความเสียดายนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่คนชอบนะฮะ ส่วนตัวพี่เองก็ไม่ถือว่าชอบเท่าไหร่นะ พี่ชอบไปตัวพายุไต้ฝุ่นมากกว่า มันค่อนข้างแบบเกรียนดีอะ skill มันตัวนี้มันก็เกรียนแหละ แต่พี่รู้สึกว่ามัน มันก็ยังมีข้อเสียอีกหลาย หลาย หลายเรื่องที่เรา ถ้าเรายังไม่เจอกับเขาเรียกว่าฮีโร่จริงๆอ่ะ เหมือนเผชิญหน้ากับฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เราสับสนก็ได้ เหมือนเราใช้ skill ปุ๊บ เผลอกดกลับไป อ้าว เอาละไง เอ้ย ลืมสับสนงงๆอะไรเงี้ย เราอาจจะมีใน moment แบบนั้นมากนะฮะ อืม นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ก็ว่าจะเป็นยังไง เออ นะครับ พี่ แอล โอ เค มีภาษาไทยไหมครับ ไม่มีครับ เพราะว่ามันไม่มีเซิร์ฟไทยนะครับ เราเลยไม่มี mod ไทยนะครับ ลงไม่ได้นั่นเอง โอเคนะฮะพี่ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับ คนไหนที่เล่นได้ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะ เดี๋ยวสรุป เอ่อ เขาเรียกว่า skill อีกรอบหนึ่งละกันให้น้องๆเผื่อคนไหนที่แบบเออจะได้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ก็นั่นก็คือ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดระบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืมนะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับมันสามารถใช้ถึงสาม step เลยทีเดียว step ที่หนึ่งคือแยกร่างโคลนนิ่งออกมานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ เราต้องกดมาให้ทันนะครับ มันจึงสามารถ warp กลับมาในจุดจุดเดิมที่เราใช้ skill ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อ skill ที่สองนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า นะฮะ ก็เหมือนกับเป็นพายุไต้ฝุ่นอะไรสักอย่างละกันนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ skill อ่า ulti นะครับ เราต้องเราต้องโจมตีธรรมดานะครับ ถึง สี่ ครั้งแล้วก็ถึงจะสามารถใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ลองดูแล้วกันนะครับ ผมลองไว้เจอกันได้นะครับผมในคลิปคลิปต่อไปนะครับผม โอเค ไปแล้วฮะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell ให้รีวิวริวเกมเมอร์ด้วยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็ไว้รอลงทะเบียนอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมว่ารอบนี้เองมันก็มีแค่ฮีโร่มาเยอะเหมือนกันแหละ แต่ให้เล่นให้ซื้อจริงๆก็มีแค่แพนด้าแล้วก็ตัวตัวผู้เฒ่าที่มันเป็นนักเวทนัก mage นะครับ ที่สามารถซื้อได้แล้วก็เล่นได้ลงสนามจริงได้ แต่ตัวพวกเนี้ยมันเล่นในโหมดฝึกอย่างเดียวนะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับ ผมขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม